ตื่นเต้นมากเลยค่ะ จะเป็น food truck และก็แฟนคลับมาหาเราที่กอง เป็นครั้งแรกเลยที่มีหน้าเรา
โดยที่มีหน้าเรา เออ
อันนี้แต่งงาน
มามามา
โอ้ โอ้ my god คนเยอะมาก
You gotta let go. Maybe it's a little too late, cause I already put my all to the table. Everything about me from the get-go. There goes another love song. Hate that is becoming my usual. Taking things
เฮ้ยนี่ตูตกใจจริง เอ้ยนี่ตกใจจริง เราอะตกใจจริง
มันเป็นครั้งแรกของพวกเรา ระวังระวังระวังที่แบบเขามาหาพวกเรา
เออ ได้ได้ลูกมา
เออ คือคือตอนแรกอะก็คิดว่าก็คิดว่าในหัวก็คือเออน่าจะมีคนแหละ
อืม <laughs>
แต่ไม่คิดว่าคนเยอะขนาดนี้
อ่า
ก็เลยอึ้งไป
อืมอืมอืม
I get obsessed so easily. Like honestly, what the fuck is wrong with me? I go two nights out with the girl and I think I'm in love. Why do I fall so easily? Or is it that she's so perfect for me? I can't keep on meeting the love of my life like this. But I guess I'm obsessed with you. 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 Think I'm doing better. Took a little but I got my head on. Finally taking a good care of me, myself, and I don't wanna wait no more. Trying everything I can, like meditating, keeping myself busy down to every second. So I don't have time to fantasize.
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้หลังจากที่เราเห็นแฟนๆ
ไม่ต้องมีกาแฟก็ทำงานได้แหละ
เอ้ย
เพราะเรามีกำลังใจจากพี่ๆ
อ๋อไม่ใช่คนข้างๆเนาะ <laughs>
เป็นคนนี้อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วแม่
เอ้
จริง
ย
คนเขินกันหมดเลย ศิลปินก็เขินนะแฟนคลับแฟนคลับก็เขินศิลปิน คือเราก็ต้องมีการแบบ
เรียนรู้เราต้อง
เรียนรู้กันไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเจอกันบ่อยๆ แล้วเราก็จะได้เมาท์มอยกัน
เอ้ย
ไม่ได้ว่าอะไรแต่รอบหน้ามาเยอะกว่านี้ได้อีก
จริงเปล่าจริงเปล่าเคยอะไรพิเศษไหมคะ
จริง เอ
กินอะไรเป็นพิ่เศษ
อ ไอไอติมโยเกิร์ตช็อกของหวาน ไอติม
มีกระซิบอะใครกระ
อยากกินของหวานอะ
ของหวานบ้าง
แล้วก็ได้หมดเลย
ได้หมดเลย ขอหน้าสัก
แต่หลิอุ้ย คือหลิงฟิตเนสอยู่แต่ว่าหลิงชอบกินไส้กรอกทอด
ไส้กรอกแดงอะนะ
ใช่
จริงเหรอป๊าด
แบบจริง แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวก็ชอบกินแต่ไม่ได้
เฮ้ย <laughs> โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตื่นเต้นจริงๆ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
For my life like this.
And why do I fall so easily? Or is it that she's so perfect for me? I can't keep on meeting the love of my life like this. But I